เอาล่ะครับผม หลังจากที่หายไปเกือบหนึ่งสัปดาห์เนื่องจากติดธุระอยู่ ผมก็ได้มาพร้อมกับช่วงใหม่ให้เพื่อนๆน้องๆได้สนุกและบันเทิงไปด้วยกัน และช่วงใหม่นี้จะมีชื่อว่ามันสยอง เป็นเรื่องราวสยองขวัญและเรื่องราวแปลกประหลาดที่อาจจะไม่เคยเห็นและเคยเห็นมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นผี ปีศาจหรือสิ่งลึกลับที่แอบอยู่ตามป่าหรือซอกมืดต่างๆในบ้าน และวันนี้ผมยกตัวอย่างมาเล่าให้ฟังถึง ห้า ตัวด้วยกัน ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกัน
อันดับที่หนึ่ง
Armless Creature ลักษณะของมันเนี่ยจะเหมือนกับคนไร้แขนนะครับ มีผิวขาวซีดไร้เม็ดสี ผิวหนังของมันนั้นจะบางมากๆ บางจนกระทั่งว่าเห็นอวัยวะภายในของมันเลย โดยผู้ที่พบเห็นมันเนี่ยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขากำลังเดินทางกลับบ้าน แต่ในวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่อากาศร้อนนะครับ เขาเลยแวะซื้อไอศกรีม และไปในเส้นทางเล็กๆในแถบชานเมือง เป็นทางลัดที่ไม่ค่อยมีใครเข้าออกสักเท่าไหร่ แต่บรรยากาศในนั้นเนี่ยดีมากนะครับ รอบด้านเนี่ยเป็นทุ่งหญ้าต้นไม้ ซึ่งเดินแล้วรู้สึกเพลิดเพลินอย่างมาก แต่ในขณะหนึ่งเนี่ยที่เขาเดินไปเรื่อยๆนะครับ เขาได้ยินเสียงโหยหวนขึ้นมา ด้วยกับความเจ็บปวด ตอนแรกเขาเข้าใจว่ามีใครกำลังบาดเจ็บในป่าข้างทางหรือเปล่า อ่า อาจจะปั่นจักรยานล้มหรือว่าตกต้นไม้ในแถวนั้น เขาก็บอกต่อว่าเขาเนี่ยรีบกินไอติมให้หมดนะครับ และเข้าไปในต้นของเสียงนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปช่วย ทันใดนั้น เขาถึงกับต้องช็อก เมื่อได้ยินเสียงเดินด้วยกับการย่ำเท้าหนักๆ ขนาดของมันสูงใหญ่มาก ความสูงประมาณเสาไฟต้นหนึ่งเลย แต่ไม่มีแขน ส่วนของหัวเนี่ยมองไม่ชัดนะครับ เพราะหัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กมาก มีเสียงเหมือนกับพ่นลมออกมา พร้อมกับเสียงโหยหวน เขาค่อยๆเดินกลับหลัง แล้ววิ่งอย่างสุดชีวิตไปทางหลัก และหลังจากนั้นเขาก็เลือกเดินทางไกลโดยที่ไม่เข้าทางลัดนั้นอีกเลย
อันดับที่สอง
บิ๊กชาลีเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับนะครับ ที่ไม่ค่อยมีคนพบเจอสักเท่าไหร่ โดยตัวของมันเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกับวัวนะครับผม แต่หน้าตาของมันเนี่ยจะเหมือนกับลูกนก เพราะจะมีจงอยปาก ตาโตและจะไม่มีหนังปกคลุมร่างกายนะครับ เคยมีคนพบเห็นมันเนี่ยตอนที่มันหนีออกมาจากโรงงานแปรรูปเนื้อสัตว์แห่งหนึ่ง และวิ่งเข้าไปในป่านะครับ และหายไปในความมืด ที่สำคัญเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ในเรื่องราวของ scp อีกด้วยนะครับ โดยมันได้รหัสเป็น scp สี่หนึ่งห้าแปด หรือ Big Charlie นั่นเอง
อันดับที่สาม
ตัวนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า The Very Scary Man นะครับผม เป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับ ยังไม่มีใครรู้ที่อยู่ของมัน หรือที่ที่มันชอบไปแอบ ถ้าเป็นไปได้ควรอยู่ห่างกับมัน เพราะมันจะมีอารมณ์ที่ค่อนข้างแปรปรวน บางครั้งก็อารมณ์ดี ยิ้มและเข้าหาได้ แต่ก็ไม่กล้าเข้าใกล้อยู่ดีนะ และในขณะที่อารมณ์ดีๆอยู่นั้น ก็เกิดอาการอาละวาดขึ้นมา ลักษณะของมันจะคล้ายกับเปรตตัวยาว แขนยาว ขายาว หัวของมันจะเหมือนกับลูกโป่ง แต่จะมีรอยขรุขระอยู่ทั่วตัว ส่วนตาของมันนั้นจะลึกโบ มีในตาสีขาวที่เหมือนจ้องมองอยู่ตลอดเวลา และจมูกของมันนั้นจะเรียบไปกับใบหน้า รอยยิ้มของมันจะเหมือนกับฝืนยิ้มหลอกๆ เหมือนกับว่า
เข้ามาใกล้ๆสิ เข้ามาเล่นด้วยกัน
สิ่งที่ยืนยันการมีตัวตนของ Very Scary Man คือเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งในเขตชนบท โดยประกาศออกไปว่า
ประกาศประกาศ ตอนนี้ห้ามให้เด็กออกมานอกบ้าน และลูกบ้านทุกคนล็อกประตูให้แน่นหนา หากมีเหตุจำเป็นที่จะต้องออกมา ให้หาผ้าปิดใบหน้าไว้ และถ้าหากมีสิ่งมีชีวิตตัวสูงสีแดง ให้รีบหาที่หลบซ่อนทันที
สาเหตุที่เขาให้ปิดใบหน้าไว้นะครับ เพราะว่าเจ้า Very Scary Man เนี่ย มันจะมีอาการอาละวาดเมื่อเห็นฟันของมนุษย์ อ่า และถ้ามันได้เห็นหน้าเห็นฟันเนี่ย มันจะเข้าไปเลาะฟันออกทั้งหมด ก็ขออย่าให้ได้เจอเลยดีกว่านะครับ
อันดับที่สี่
พาร์คสตัมเบอร์นะครับ มีรูปร่างภายนอกเนี่ยจะเหมือนกับ Very Scary Man ผอมแขนยาวขายาว แต่นิ้วของพาร์คสตัมเบอร์นั้นจะยาวมากนะครับ และไม่มีฝ่าเท้า โดยถูกเจอครั้งแรกด้วยคนส่งหนังสือพิมพ์นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีเด็กปั่นจักรยานที่คอยส่งหนังสือพิมพ์ตามบ้านนะครับ แต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยยังมีอยู่ไหมนะครับ เพราะในโลกปัจจุบันเนี่ยมันก็คือสามารถอ่านข่าวในโทรศัพท์ได้แล้ว โดยเด็กหนังสือพิมพ์คนนี้นะครับผมเขาได้ปั่นจักรยานส่งหนังสือพิมพ์ในยามเช้า แต่วันนั้นเนี่ยก็คือมีหมอกค่อนข้างที่จะหนา ตอนแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับนึกว่าเป็นใครสักคนหนึ่งที่ออกมาวิ่งออกกำลังกายในยามเช้า แต่ลักษณะการเดินเนี่ยรู้สึกว่ามันแปลกๆ ท่าทางจะไม่ค่อยเป็นมิตร และเมื่อปั่นจักรยานเข้าไปใกล้ๆเนี่ยจึงได้เห็นร่างของพาร์คสตัมเบอร์ ในวันนั้นเนี่ยเขารีบที่จะปั่นให้ไวที่สุดเพื่อที่จะผ่านหมอกตรงนั้นไปให้ได้ และหยุดงานไปถึงหนึ่งสัปดาห์นะครับ เพราะความกลัวของเขาทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าที่จะขับจักรยานไปส่งหนังสือพิมพ์เลย โดยที่ในหนึ่งสัปดาห์นั้นเนี่ยเขาจะรอให้มั่นใจว่าไม่มีหมอกลงตรงนั้นแล้ว แล้วเขาถึงจะกลับมาทำงานต่อ ถ้าเพื่อนๆน้องๆเจอกับเจ้าตัวนี้เนี่ยจะทำยังไง
อันดับที่ห้า
และนี่ก็จะเป็นตัวที่ห้าแล้วนะครับ เป็นตัวสุดท้ายในวันนี้นะครับผม มันจะมีชื่อว่า Cry Baby นะครับ Cry Baby เนี่ยมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับคน ผิวของมันเนี่ยจะออกแบบชมพูชมพูนะครับ และผิวสัมผัสของมันเนี่ยเขาบอกว่าจะเหมือนกับยางลบ ร่างกายมันอ่ะจะต่างกับ Park Stumber หรือ Very Scary Man เลย เพราะว่ามันเนี่ยจะมีลักษณะอวบอ้วนนะครับ ถ้าใครที่เดินเข้าไปในเขตของมันเนี่ยจะได้ยินเสียงเหมือนกับเด็กทารกที่กำลังร้องไห้อยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Cry Baby เนี่ยมันจะอยู่ในโรงพยาบาลร้างนอกเมืองแห่งหนึ่งนะครับ มีอยู่วันหนึ่งนะครับผมวัยรุ่นเนี่ยอยากเล่นอะไรแผลงๆ โดยเข้าไปสำรวจโรงพยาบาลร้างนั้น แบบแยกออกไปสำรวจในจุดต่างๆ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าถึงโรงพยาบาลนั้นอาจจะเป็นโรงพยาบาลนอกเมืองเล็กๆก็ตามนะครับ แต่บางจุดของมันเนี่ยมืดจนมองไม่เห็น ถึงขนาดมันจะเล็กแต่มันก็มีความอันตรายค่อนข้างที่จะสูง ในกลุ่มเด็กวัยรุ่นนี้นะครับผมมีคนนึงเนี่ยได้ยินเสียงเด็กร้องไห้นะครับ เลยเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆเพื่อสำรวจจนกระทั่งเนี่ยไปเจอต้นเสียงร้องไห้นั้น บอกได้เพียงว่ามันคือความน่ากลัวที่แปลกประหลาดมาก เพราะลักษณะของเจ้าตัวนี้เนี่ยเหมือนกับคนตัวโตๆอ้าปากค้าง แต่มีเสียงออกมาเป็นเสียงเด็กทารกครับ อือหือ สยองอยู่นะตัวนี้ ทุกคนเนี่ยได้ยินเสียงตกใจของเพื่อนแบบดังมาก เลยรีบวิ่งไปดูทันใดนั้น ทั้งกลุ่มเนี่ยเจอเข้ากับเจ้าตัว Cry Baby ถึงกับต้องวิ่งหนีกันหมด แต่มีคนหนึ่งดันสะดุดล้มนะครับ และเขาไม่รอด เพื่อนทุกคนเนี่ยก็ต้องไปงานศพของเพื่อนคนนั้นที่ไม่รอดนะครับ แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดออกมาว่าเจอกับอะไร และนี่ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆ และสิ่งแปลกประหลาดที่ไม่มีใครอยากพบเจอนะครับ ในตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวไหนกันดีก็รอติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี่ยผมจะลงตารางเวลาให้เพื่อนๆน้องๆนะครับ ทั้งเรื่องราวของ scp เรื่องเล่าสยองขวัญและเรื่องแปลกๆทั่วมุมโลกนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวกันไปก่อน สวัสดีครับ